สวัสดีค่ะ น้องยู่ยี่ Variety มาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ และ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องยู่ยี่นะคะพามา ทานเครปนะคะ มาทานเครปนะคะ ก็ตอนนี้นะคะพ่อค้าก็กำลังนะคะกำลัง ทำเครปนะคะ ตอนนี้ก็อันนี้ไส้นะไส้นัทเทล่านะคะนัทเทล่าแล้วก็ โรยนมนิดนึงนะคะ อันนี้หลานชอบทานนะ รสชาตินี้นะคะ ไส้นัทเทล่าแล้วก็โรยนมสดนิดนึง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อค้านะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะคะ คือพ่อค้าคนนี้คือขายเครปมาตั้งแต่สมัย ยุ่ยยังเด็กอะนะตอนนั้นยังจำความได้ว่ายังอยู่ประถมนะคะ ยังอยู่ประถมอยู่เลยอะ แล้วไม่คิดว่า รอบนี้นะลงมาบ้านกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัด ก็จะเจอพ่อค้าคนเดิมคนนี้นะคะ โอ้โหแบบ เขาแบบขายนานมากนะทุกคน คือ <laughs> ขายเครปอะคือนานอะจำไม่ได้จนจำไม่ได้ว่ากี่ปีมาแล้วอะ โหตั้งแต่นี่น่าจะ สิบกว่าปีได้แล้วมั้งคะก็ยังขายเครปอยู่อะนะทุกคน คือ แต่ว่าก่อนหน้านี้อ่ะคุณลุงเขาก็บอกว่าเขาย้ายเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพนะคะไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ นะเพราะว่าได้สอบถามคุณลุงว่าคุณลุงหายไปไหนมาพักหนึ่งคือไม่เจอคุณลุงเลยนะคะคุณลุงก็บอกว่า ได้ย้ายเข้าไปทำงานที่กรุงเทพนะคะไปอยู่กับลูกสาวเนาะ แล้วก็ ไปช่วยลูกสาวอะทำงานนะคะอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยเลิกขายเครปไปนะคะพักหนึ่ง ก็เพิ่งจะได้มีโอกาสกลับมานะคะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะตอนนี้คุณลุงได้เกษียณแล้วนะเกษียณแล้วไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาขายเครปนะอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ได้สั่งไส้เพิ่มนะคะตอนนี้ก็ คุณลุงก็กำลังเทแป้งนะคะ แล้วก็กำลังคนแป้งนะทุกคน ก็ดูเพลินดีนะ ดูเพลินดี วิธีการทำนะแป้งเครปแต่เนี่ยคือใกล้ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนคือแป้งอะ่ะคือเหลือรอบสุดท้ายแล้ว แป้งก็จะหมดแล้ว คุณลุงบอกว่าแก๊สก็จะหมด นะ แป้งก็หมดพอดีนะคะ มาถึงบ้านเรา <laughs> หมดพอดีเกือบไม่ได้ทานนะ เกือบไม่ได้ทาน อันนี้ก็จะเป็นไส้นะสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ อันนี้ใส่ไส้สตรอเบอรี่กับไส้บลูเบอรี่นะคะ ก็คุณลุงก็กำลัง บรรเลงละเลงไส้ <laughs> ให้กับเครปของเรานะคะ อันนี้ก็ให้สั่งให้หลานน้อยเช่นกันนะคะ หลานข้างบ้าน นะทาน คือเด็กๆเขาจะชอบทาน ไส้ที่แบบหวานๆนะทุกคน ไส้สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะหวานๆแล้วเด็กๆชอบนะคะ มันก็เหมือน แยมอะทุกคนมันก็เป็นแยมนะ คือเด็กๆเขาจะไม่ชอบทานอะไรเผ็ดๆไส้ที่แบบ มันมีอะไรหลากหลายมากมายนะคะเขาก็จะชอบ เนี่ยแบบเนี้ยเด็กๆเล็กๆนะคะ ก็จะชอบทาน รสชาติที่มันหวานหอมนะคะหอมแยมเนาะ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่รอให้แป้ง เครปนะคะกรอบได้ที่ คุณลุงก็ถามว่าจะราดนมไหม จะใส่นมไหม นะ ถ้าใส่อะไรคุณลุงก็จะให้สามารถเลือกไส้นะคะที่เราจะใส่ได้ตามชอบเลยนะคะได้ตามชอบใจเลย จะใส่กี่รสชาติก็ได้กี่ไส้ก็ได้นะคะ คือใส่ได้หมดอะนะจะใส่เป็น5ไส้10ไส้นะกี่รสชาติก็ได้นะคะแล้วแต่ เราชอบนะสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย นะ คุณลุงก็ นะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ อัธยาศัยดีมากนะคุณลุงคนนี้ คือเป็นคนที่น่ารักนะพูดจาเพราะ ก็จะ ทำไปยิ้มไปทำไปคุยไปหัวเราะไปนะ ตอนนี้ก็รอจังหวะนะให้แป้งกรอบแต่คุณลุงบอกว่าอาจจะไม่ได้กรอบเต็มที่นะเพราะว่าแก๊สก็กำลังจะหมดพอดี <laughs> นะ กำลังจะหมดอยู่พอดี ตอนนี้ก็ถึงเวลาพับ นะ เครปแล้วนะคะเตรียมที่จะ ใส่ ใส่กล่องกระดาษนะคะ เห็นไหมคุณลุงอัธยาศัยดีมากนะ มีไหว้ มีทักทายพูดคุย กับคนที่มาซื้อนะคะ ที่มารอซื้อเครป ด้วย น่ารักมากนะ คุณลุงใครเจอคุณลุงก็นะ ฝาก อุดหนุนคุณลุงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณลุงแล้วก็อุดหนุนคุณลุงด้วยเนาะ ก็หลังจากที่เกษียณมาดูน่ารักมากนะคะ กระดาษใส่เครปนะ เป็นน้องหมีน่ารักนะคะ คุณลุงก็เกษียณแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็มา ทำธุรกิจเล็กๆนะคะ วิ่งขายเครปตามหมู่บ้านนะคะ ตามหมู่บ้านตาม ต่างจังหวัดนะ ที่ชนบทที่ต่างจังหวัดเนาะ ก็ใครเห็นคุณลุงก็ โบกไม้โบกมือนะคะ แวะซื้อกันได้นะคะ เครป อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็สั่งเพิ่มนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ รู้สึกว่าจะอยู่กันหลายคนนะวันนี้ <laughs> แล้วก็จะมี เด็กๆข้างบ้านด้วยนะคะ บ้านตรงข้ามกันเขาก็จะมาสั่งนะ เวลาลุงจอดทีก็ จะมีเด็กๆวิ่งนะคะ วิ่งมา สั่ง มารอ นี่หมดพอดีนะคะ คือแป้งหมดพอดีเลย อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ 2อันสุดท้ายแล้ว ทุกคน คุณลุงบอกว่าหมดแล้วนะคะ ก็สงสาร เด็กๆข้างบ้านนะ ที่มารอ แต่คุณลุงบอกว่าหมดแล้วนะ แป้งหมดพอดีเอาไว้รอทานพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆคุณลุงจะมาใหม่นะคะ ก็อันนี้สองอันสุดท้ายแล้ว เห็นไหมคะ ทุกคนสังเกตไหมว่าแป้งเกือบไม่เต็ม <laughs> ไม่เต็มเตานะคะ เกลี่ยแล้วก็ไม่เต็มเตา นะคะ ก็ คุณลุงก็จุด เตาใหม่นะ เพราะว่า แก๊สมันดับไปแล้วอะรอบหนึ่ง อันนี้คือแบบว่า <laughs> อันนี้ก็ไส้นี้ก็เป็นน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาหมูหยองนะคะ อันนี้เป็นของน้องยู่ยี่เอง น้องยู่ยี่ชอบทานน้ำพริกเผากับหมูหยองนะคะ จะเผ็ดๆหวานๆหน่อยชอบนะคะ คุณลุงก็ทำไปยิ้มไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ FC ของน้องยู่ยี่ Variety ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ย้อนหลังให้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยู่ยี่ด้วยนะคะ ก็แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องยู่ยี่ ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ก็ นะ อันนี้คุณลุงก็กำลังทาน้ำพริกเผาอยู่นะคะ ก็เกลี่ยๆบอกว่าเอาเยอะๆเลยนะคะ คุณลุงน้ำพริกเผาชอบนะคะ คือมันเผ็ดดีนะคะ ชอบทานอะไรที่เผ็ดเผ็ดเผ็ดนะรสชาติ คุณลุงก็จะใส่หมูหยองนะคะ โรยหมูหยอง แต่ว่าวันนี้คุณลุงบอกว่าไส้กรอกหมดนะคะทุกคน อันที่จริงนี่ถ้าเกิดแบบ มีน้ำพริกเผาหมูหยองแล้วก็ไส้กรอกด้วยนะคะ ทุกคนสุดยอดอร่อยมากนะ แต่คุณลุงบอกว่าไส้กรอกหมดแล้วนะ คือตอนนี้อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนคือ สุดท้ายท้ายสุดแล้วแป้งก็หมด เครื่องปรุงทุกอย่างก็หมด แก๊สก็หมด <laughs> แต่โชคดีที่ว่าเรายัง นะได้ทานสองอันสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ให้เด็กๆไปก่อน เพราะว่าสงสารเด็กๆน้องๆข้างบ้านไงทุกคนทำตาแป๊วๆมายืนรอ แล้ว คุณลุงบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ครบทุกคนนะ คะคุณลุงบอกว่าอาจจะก็เลยให้น้องเขาข้างบ้านไปสองอันก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนเราก็ได้ทาน2อันสุดท้ายนะ น้องยุยี่ก็เนี่ยแหละค่ะ ไส้หมูหยองนะ 2อันสุดท้าย ก็ไม่มีไส้กรอกเนาะ ก็ตามที่มีเนี่ยแหละค่ะ เหลืออะไรก็ทานอันนั้นแหละเนาะทุกคน โอเค เนี่ยก็นะ เต็มที่ไปเลยนะ ใส่ไส้ <laughs> แต่เสียดายไม่มีไส้กรอกนะ ถ้ามีไส้กรอกนี่จะอร่อยมากกว่านี้ คือครบเครื่องนะ เพราะปกติน้องยูยี่จะสั่งน้ำพริกเผา แล้วก็หมูหยอง แล้วก็ใส่ไส้กรอกไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ คุณลุงก็จะพับแล้วก็ใส่กล่องให้เรานะคะ ก็จะได้เวลามัมแล้วนะทุกคน อดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้อยากทานแล้ว น้ำลายไหลแล้วนะ กลิ่นหอมมากนะ กลิ่นแป้ง กลิ่นเครื่อง นะ หมูหยองน้ำพริกเผาหอมมาก ส่งกลิ่นหอม ตอนนี้ก็ น้ำลายสอแล้วค่ะทุกคน อยากจะทานแล้วมาทานด้วยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ กล่องกระดาษใสน่ารักอีกแล้วนะคะ เอาใจเด็กๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณลุงนะ ขอบคุณไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ